สวัสดีครับแต้มนี้มาดูสามสายยาวสวยๆครับผม เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับ มีตำแหน่งการ กินสามที่สวยๆก็เลยนำมาฝาก ท่านผู้ชมครับผม ผมขึ้นมาตรฐานคู่แข่งขึ้นกองโจรนะครับ ตัวนี้ตัดกันไป นะครับรับกองโจรสองหน้านะครับตัวนี้คือกองโจรสองหน้า คนนี้เดินแต้มแปลกๆดีนะครับ กินไปตัวนี้ ผมกินข้าวฮอตเขาทิ้งร่มนะครับ ยังสูสีอยู่นะครับแต่ก็ปลายกระดานมาพลาดครับผม เขาไม่มีตัวเดินนะเขาจะเป็นเนี่ยครับท่านผู้ชม ตัวนี้เขาจำเป็นต้องเดินนะจำเป็นต้องเดินห้ามาเก้าเพราะว่า ตัวอื่นติดหมดนะครับฮอตก็ออกไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องเดินก็เลย โดน โดยบังคับนะครับโดนโดยบังคับนะครับเนี่ยนะครับ บังคับแต้มอยู่แล้วนะครับตัวนี้หนีไม่ออกนะครับก็เลยโดนไป โอเคครับ